กฎข้อที่ 58 ชื่นชมความเหมือนเปิดใจรับความต่าง จะน้ำตาลหรือเครื่องเทศเผ็ดๆก็วิเศษทั้งนั้น จะหอยทากตัวบุ้งหรือหางหมายุ่งๆ ฉันก็ว่าตามบทกวีเขานะคะ แล้วคุณล่ะ เป็นอะไรในบทกวีนี้ เป็นตัวบุ้ง หอยทาก น้ำตาลหวานๆ หรือเครื่องเทศเผ็ดๆ หรือเป็นทั้งสองอย่างรวมกัน แต่อย่างละนิดละหน่อย เราทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า ผู้หญิงกับผู้ชายมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ แต่ถึงยังไงก็ไม่ได้ต่างกันถึงขนาดว่า เป็นสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ หรือมาจากดาวคนละดวง อย่างที่ชอบพูดกันจนเราแทบจะเชื่อฝังหัวไปแล้ว เอาจริงๆเลยนะ ฉันว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ก็มีสิ่งเหมือนกันมากกว่าแตกต่างกัน ถ้าเรารู้ว่าเรามีอะไรที่เป็นจุดร่วมที่เหมือนกัน แล้วรักษาจุดร่วมนั้นไว้ให้แข็งแรง พร้อมๆกับการเปิดใจกว้างยอมรับความแตกต่างระหว่างกันได้ และไม่ตั้งแง่ใส่กันว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตคนละสายพันธุ์ ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ความเจริญมากขึ้นแน่นอน ความสัมพันธ์ของคนเราต้องประกอบขึ้นจากทีมงานที่มีสมาชิกขั้นต่ำ2คนขึ้นไป แม้ต่อมาจะมีสมาชิกตัวน้อยๆเพิ่มขึ้นมาวิ่งพล่านจนน่าปวดหัวก็ตาม และ2คนนี้ก็ได้นำทักษะ ความสามารถ และทรัพยากรที่มีอยู่ เข้ามาใช้ในการบริหารความสัมพันธ์ด้วย ในแต่ละทีมจำเป็นต้องมีสมาชิกที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ทั้งเรื่องนิสัยใจคอและแนวคิด จึงจะสร้างความสำเร็จในด้านต่างๆให้เกิดขึ้นได้ หากคุณทั้งคู่มีความเป็นผู้นำสูงมากเหมือนกัน ตัดสินใจรวดเร็วเด็ดขาดเหมือนกัน หุนหันพลันแล่นมุทะลุเหมือนกัน แล้วจะให้ใครไปตามเก็บรายละเอียดของงานจนเสร็จล่ะคะ จะให้ใครเป็นคนลงมือปฏิบัติงาน เพราะมีแต่คนนั่งคิดแผนอย่างเดียว ฉันอยากชี้ให้เห็นถึงความงดงามของความแตกต่าง และผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความแตกต่าง หากเรายอมรับความแตกต่างได้ แล้วบริหารความแตกต่างอย่างชาญฉลาด คุณจะเป็นคนที่มีความสุข และมีความสำเร็จในชีวิต เพราะถ้าแตกต่างแล้วไม่แตกแยก ก็จะแตกยอดประโยชน์ออกไปได้กว้าง การที่ต่างคนต่างมีความสามารถที่ต่างกันไปคนละด้าน แล้วนำมาประสาน เพื่อสร้างประโยชน์ให้ทีมงานเจริญก้าวหน้ามากขึ้นได้นั้น นับเป็นเรื่องดีที่ยากจะหาสิ่งใดมาเทียบ ลองดูนะคะว่า ทีมของคุณมีคุณสมบัติอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้าง คุณอาจจะเห็นว่าอีกฝ่ายมีมุมมอง มีรสนิยมระดับสุดยอด แต่คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้ชีวิตคุณอยู่เย็นเป็นสุขได้เสมอไป สู้การวางตัวให้ถูกกาลเทศะ หรือควบคุมอารมณ์ให้มั่นคงไม่ได้เลย ถ้าคุณสองคนเป็นผู้นำพันธุ์แท้เหมือนกันทั้งคู่ ก็อาจเจอปัญหาเก้าอี้ดนตรี หรือไม่ก็แย่งกันจับพวงมาลัย ฉันว่าอย่าดุเดือดขนาดนั้นเลยค่ะ ผลัดกันขับ ผลัดกันนำดีกว่า ถึงคุณทั้งคู่จะมีคุณสมบัติที่เป็นข้อดีเหมือนกัน แต่ก็ควรนำออกมาใช้ให้ถูกที่ ถูกเวลา ถูกหลักการแห่งการประสานผลประโยชน์ คุณจะได้สนุกกับการแสดงความสามารถ การสลับบทบาท และการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กันและกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษและมั่นคงก็คือ การรู้สึกชื่นชมในข้อดีของกันและกันอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ไหนๆคุณทั้งคู่ก็ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันแล้ว ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม คุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องพาทีมงานเดินทางไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะคะ ถ้าคนสองคนมีสิ่งที่เหมือนกันแล้ว ประสานกันไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะเป็นการเสริมแรงให้ชีวิตราบรื่น และก้าวกระโดดไปได้ไกลมากขึ้น รู้แบบนี้แล้วก็อย่าเสียเวลามายื้อหยุดฉุดกันไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ คนเราต่างกันก็แค่เปลือกนอก แต่ข้างในล้วนมีความเป็นมนุษย์ไม่ต่างกัน เรามีความตื่นตระหนกคล้ายกัน รู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจได้มันเหมือนกัน และอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งถ้าเรามัวแต่เพ่งเล็งไปที่ความแตกต่าง และถางมันให้ขยายบานปลายออกไป ก็เท่ากับเราอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียประโยชน์จากคนที่มาช่วยแบ่งเบาภาระ และสร้างความสำเร็จเบิกบานให้กับชีวิตของเรา ฉันไม่อยากให้คุณไปยึดเอาคำพูดเหลวไหลในอินเทอร์เน็ต ที่บอกว่าผู้หญิงเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ ส่วนผู้ชายก็เหมือนรถเครื่องแรงที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยค่ะ แต่ฉันอยากให้ยึดตามความเป็นจริงของชีวิตที่ว่า ความแตกต่างก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่า